ตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนธันวาที่ผ่านมาเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษตรงนี้มอบให้กับคุณลูกค้าที่สนใจอยากจองรถกระบะตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ ในเดือนธันวานี้แหละครับเป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดในการออกรถกระบะตอนเดียวใช้งานแล้ว กับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้เช่นเคยนะครับวันนี้อ่านก็มีตัวรถกระบะตอนเดียวมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะอย่างที่อ่านบอกในส่วนของตัวหลายๆคลิปนะฮะตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษตรงนี้มอบให้สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจอยากจองรถกระบะตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์สักหนึ่งคันสักหนึ่งรุ่นไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็แล้วแต่นะครับโปรโมชั่นหนึ่งแรกก็คือฟรีค่าจัดค่าโอนครับปกติเนี่ยเราต้องมีการเก็บค่าจัดค่าโอนใช่ไหมครับแต่ตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เราฟรีค่าจัดค่าโอนให้สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจตัวรถกระบะตอนเดียวตรงนี้เราฟรีให้ไปเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือวันรับรถถ้าเกิดคุณลูกค้ารับรถปุ๊บนะฮะได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน บาทตรงนี้เราก็จะมอบเป็นส่วนของตัวเงินสดให้นะฮะและที่เหลือก็อยู่ที่คุณลูกค้าเลยจะเอาไปใช้อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับหรือว่าจะเอามาทำเป็นในส่วนของตัวส่วนลดนะครับในเรื่องของตัวเงินดาวหรือว่าชุดตรงชุดแต่งอะไรต่างๆแบบนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาคุยในแต่ละเคสเพิ่มเติมกันไปอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าจะมีทั้งลูกค้าที่มีเครดิตแล้วก็ไม่มีเครดิตนะครับอีกอย่างเนี่ยในส่วนของตัวยอดจัดหรือว่ายอดอนุมัติของแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการปรับยอดที่ให้คุณลูกค้าได้กู้ได้สูงขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยสนใจยังไงในเดือนธันวานี้แหละครับเป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดในการออกรถกระบะตอนเดียวใช้งานแล้วนะฮะแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะครับทั้งตัวที่เป็นเพลาเดิมนะฮะทั้งตัวที่เป็นเพลาลอยนะครับแต่ถ้าเกิดรุ่นยอดฮิตเลยเป็นคันไหนนั้นเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัว J Manual นะฮะรถปี สองพันสิบห้า นะครับหลายคนหลายท่านอาจจะได้เห็นในส่วนของตัวคันนี้ไปแล้วหลายคลิปนะฮะเพราะว่าอะไรนะฮะคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่เรามียอดขายดีมาตั้งแต่ในช่วงของต้นปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคุณลูกค้าให้ความสนใจแล้วก็ชอบในส่วนของตัวคันนี้เยอะมากนะครับเพราะว่าอะไรบ้างนะฮะราคาสามารถเข้าถึงได้นะครับทุกกลุ่มของคุณลูกค้านะครับผ่อนเดือนละอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวของแต่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กคู่หน้าหลังกระทะผ่าล้อแม็กสี่ล้อเสริมแหนบนะครับอะไรแบบนี้เนี่ยคือมันครบจบภายในร้านเดียวนะครับตู้ทงตู้ทึบอะไรงี้ใส่ให้ได้หมดนะฮะโครงคอกอะไรงี้ใส่ให้ได้หมดขึ้นอยู่กับลักษณะของงานที่คุณลูกค้าจะเอาตัวรถไปวิ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งส่วนสุดท้ายและก็น่าจะสำคัญไม่แพ้จากส่วนอื่นเลยก็คือในเรื่องของตัวขนส่งนะครับเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะฮะจดทะเบียนลงเล่มได้ตรงนี้เนี่ยเราจะดำเนินงานเกี่ยวกับตัวขนส่งนะฮะโดยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นให้สำหรับคุณลูกค้าให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนรถส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมีให้คุณลูกค้าเลือกประมาณสองสีนะครับเพราะว่าในช่วงของอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้วันที่สิบหกแล้วนะครับมันเข้าในช่วงของกลางเดือนธันวาแล้วก็เหลือประมาณสักอ่าสิบสี่วันนะครับเหลืออีกประมาณสักสิบสี่วันตั้งแต่วันที่เราทำคลิปวันนี้นะครับก็ตัวสีเทาดำเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดให้อ่านบอกว่าสีหลักๆของตัว สองจุดสี่ มีคันไหนบ้างนะฮะก็จะมีตัวสีขาวปีสิบห้าคันนี้แล้วก็จะมีตัวสีเทาธรรมดานะฮะคละปะปนกันไปนะครับบางคันอาจจะเป็นสิบห้าบางคันอาจจะเป็นสิบหกนะฮะตัวไมเลจอยู่ที่ หนึ่งแสน ต้นๆนะฮะถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น อะไรประมาณนี้มันก็เฉลี่ยกันแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ให้คุณลูกค้ามาเลือกตัวรถที่ร้านอีกทีดีกว่านะครับแต่ที่เราจะเน้นก็คือในส่วนของตัวคุณภาพนะฮะรถที่พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่บาทสองบาทอย่างเงี้ยบอกนะครับเราไม่ได้ซื้อไปปุ๊บเนี่ยเอาไปจอดไว้ดูลงดูเล่นอย่างนี้มันใช้งานนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราคัดรถไม่สวยมาเราคัดรถไม่ดีมาให้กับคุณลูกค้าได้มาออกกันที่ร้านเรานะฮะเสียทั้งชื่อเสียงร้านแน่นอนครับเสียฐานลูกค้าครับทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดเราไม่มีการทำอย่างนั้นแน่นอนนะฮะทุกคันถ้าเกิดตรงไหนต้องการความสบายใจประวัติเช็คศูนย์นะฮะตรวจ Green Inspection หรือว่าบริการอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจัดทำให้นะครับอีกอย่างเนี่ยสำหรับพวกรถแบบนี้เนี่ยเราก็มี warranty ร้านให้นะครับรับประกันเครื่องและเกียร์หกเดือนหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลตัว W Smart นะฮะรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนานหนึ่งปีนะครับก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ส่งล้อนะครับเช็คระบบไฟทุกจุดนะฮะตรงนี้เรา service ให้นะครับ ส่วนของตัวปีสิบห้าเนี่ยถือว่าเป็น Revo ตัวเริ่มต้นนะฮะก็จะเป็นตัวหน้า เอ วัน นะครับหรือว่ากันชนหน้ากระจังหน้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครซีเรียสนะครับเอาในส่วนของตัวเงิน ห้าพัน ที่คุณลูกค้าได้วันรับรถนั้นน่ะมาทำเป็นในเรื่องของตัวส่วนลดของตัวของแต่งตรงนี้ได้นะครับหรือว่าเอามาแปลงเป็นใส่เป็นตัวหน้าล็อกโคได้นะครับส่วนของตัวโคมไฟหน้านะตรงนี้เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ reflector เดิมๆโรงงานอยู่แต่หมอกไม่มีครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านหรือว่าหลังบ้านกันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยเดี๋ยวเราให้เจ้าที่เซลล์เขาไปขอเจ้านายให้นะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะฮะตัวรถทุกคันนะครับก่อนที่อันจะมาเอามารีวิวหรือว่าให้คุณลูกค้าได้ดูในส่วนของตัวคลิปวิดีโอเนี่ยเราต้องมีการดูรายละเอียดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารับประกันเลยทุกคันเนี่ยรถสวยพร้อมใช้งานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพของตัวรถค่อนข้างที่จะมาเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีแน่นอนนะฮะตัวแผ่นเพจนะครับสิบห้า สิบห้าแท้สติ๊กเกอร์มอกนะครับแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะแล้วก็รีโวนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้ายังวันๆอยู่หรือว่ายังแคลงใจอยู่นะครับอาจจะพูดเป็นกลางๆแบบนี้ดีกว่าตัวรถนะครับมันเป็นรถรุ่นใหม่แล้วเปลี่ยนจากขุมกำลัง เค ดี มาเป็น จี ดี นะครับตัวนี้เนี่ยตัว ซี ซี ลดลงแน่นอนเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเป็นตัวบล็อกเครื่องที่เป็น สอง จี ดี ขีด เอฟ ที วี นะครับ สองพัน สามร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะฮะส่วนของตัว ซีซี มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการลดลงนะครับตัวกำลังสูงสุดของตัว สองจุดสี่ คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับคราวนี้เนี่ยแรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะฮะคราวนี้แรงบิดมันเยอะนะครับคุณลูกค้าน่าจะเห็นถึงตัวความต่างแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับส่วนของอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวเดี่ยวออโต้นะครับพวกนั้นเนี่ยแรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบพวกนี้เนี่ยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับจะยังเป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็นห้า speed อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้ตั้งแต่ตัวเริ่มโฉมเริ่มต้นแบบนี้เลยจะเป็นหก speed มาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวเครื่องแบบคร่าวๆนะฮะเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยโตโยต้าดีกว่าเฮ้ยอีซูดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดในส่วนของการเป็นกลางๆหน่อยหรือว่ารีวิวแบบสบายๆหน่อยไม่ต้องเครียด relax นะฮะไปกับพร้อมกันดูรถไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้คือบอกเลยว่ามันก็ยังน่าใช้อยู่ดีนะฮะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเกียร์ช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆอย่างนี้นะฮะหรือว่าโฟร์แมนของตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีนะครับคือเขามีการเซตออกมาจากป้ายแดงนั่นแหละนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วในส่วนของตัวเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยอันนี้อ่านก็จะบอกแบบนี้นะครับมันขึ้นอยู่การใช้งานของเราด้วยถ้าเกิดคนแบบเท้าหนักหน่อยหรือว่าเร่งหน่อยนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีการกินบ้างเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดเราขี่ในความเร็วคงที่นะครับตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วมันจะเห็นผลเลยนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันหน่อย ในส่วนของตัวคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะล้อแม็กเรายังไม่ได้ใส่ให้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวมาเรามาเลือกลายกันได้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ได้เลือกลายล้อแม็กหรือว่าแม็กยังไม่ได้ใส่เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับอาจจะใส่เป็นพวกแบบ ซี อี หรือว่า อาร์ อี สามสิบ ให้แต่ว่าถ้าเกิดมาดูแล้วเนี่ยไม่ถูกใจก็เดี๋ยวเขาเราค่อยมาเลือกลายกันอีกทีนึงนะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณลูกค้าจะมีหลายแบบหลายสไตล์เรื่องของตัวการแต่งนะฮะไม่ว่าจะเป็น เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ก็มีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะใส่ สิบจุดห้า เนี่ยเราวิ่งรถเปล่าในส่วนของตัวรถตอนเดียวแบบนี้เนี่ยรถมันส่ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนของตัวสีด้านข้างนะฮะสีขาว super white นะฮะเดิมๆโรงงานนะครับสีของตัวรีโวเนี่ยต้องเน้นย้ำแบบนี้ด้วยมันเป็นขาว super white นะฮะหรือว่าขาวสว่างนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดรถมันโดนชนมารถมันมีการเก็บงานอะไรเยอะแยะแบบนี้นะครับคุณลูกค้าจะสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามว่ามีการเก็บงานรายละเอียดของตัวรถคันนี้ไหมมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่นะฮะคราบนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้เราก็เก็บงานให้รายละเอียดหมดแล้วนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวด้านข้างนี่สวยเลยนะฮะก็จะมีการตัดด้วยสีดำประมาณสามจุดก็คือในส่วนของตัวกันชนด้านหน้ากระจกมองข้างแล้วก็ตัวมือเปิดซ้ายขวานะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตัดแต่ว่าเราดูเนี่ยเอ้ย แม่งเป็นแบบนี้เว้ยใส่เป็นกระจกพวกแบบ half square อะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะครับใครที่ชอบแบบเอ้ยเราโอ้โหเราดูแล้วรีโวคันนี้เนี่ยแม่งอยู่กับเราไปอีกนานเราต้องใช้ไปตลอดและงานที่เราวิ่งเนี่ยแม่งคงที่แต่งสวยไปเลยครับค่อยๆปั้นไปนะฮะรถมันก็จะไอ้นี่ของมันไปเองนะครับอยู่ที่ตามกำลังทรัพย์ของเราด้วยแต่ถ้าเกิดใครอยากจะตุ้มเดียวให้เต็มเลยอันนั้นก็แล้วแต่นะครับไม่ว่ากันอยู่แล้วส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นตู้ทึบไว้ให้นะครับความสูงเนี่ยจะอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันเพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าเพิ่งเข้ามาติดตามเราเป็นครั้งแรกนะครับอันต้องบอกว่าความสูงเนี่ยมันมีสามขนาดนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนครับสองเมตรนะครับแล้วก็สองเมตรสิบเซนนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่การใช้งานของคุณลูกค้าแต่ละท่านและนะฮะว่าเฮ้ยเราเอาไปวิ่งกับบริษัทนี้นะความสูงแม่งกำหนดมาประมาณนี้นะครับตรงนี้เราก็มาคุยกันนะฮะเราก็ได้สับเปลี่ยนนะครับหรือว่าเบิกขึ้นตู้ให้กับคุณลูกค้าได้ใหม่นะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถไป fix หรือว่ากำหนดได้ว่าเฮ้ยต้องแบบนี้ก็ต้องแบบนี้ออกไปตลอดเลยนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าแต่ละท่าน ใช้งานตัวรถไม่เหมือนกันและงานที่คุณลูกค้าจะเอาตัวรถไปใช้ก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราก็อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาเลือกนะฮะได้จัดสรรนะครับตัวรถที่เรามีความคิดไว้ว่าเอ้ยโอ้โหถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยได้แบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ถ้าเกิดหลักๆเนี่ย ตรงไหนที่เราสามารถให้กับคุณลูกค้าได้เราเต็มที่ครับแต่ว่าตรงไหนอาจจะมีการเก็บส่วนต่างอะไรแบบนี้ด้วยอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันแต่ละเคสอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเกิด พื้นฐานของตัวรถคันนี้เลยก็อย่างที่อ่านบอกในช่วงต้นคลิปนะฮะก็ถือว่าเต็มและในทุกจุดนะครับส่วนล้อหลังเช่นเดียวกันนะฮะคันนี้เราจะใส่เป็นล้อกระทะผ่าขอบสิบสี่นะครับแล้วก็ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบนะฮะตัวซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบสี่ ซี นะครับแน่นอนว่าในส่วนตัวพวกรถที่วิ่งใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลาเดิม เพลาลอยรถตู้เย็น cargo box นะฮะหรือว่าแบบพวกรถอื่นๆก็แล้วแต่ที่เป็นโลจิสติกสี่ล้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องใส่เป็นตัวยางมิชลินนะครับเพราะว่าอะไรมันเป็นยางที่ไว้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะนะฮะเนื้อยางเนี่ยมันจะหนาวิเศษประมาณแปดชั้นนะครับถ้าเกิดอันจำไม่ผิดนะฮะตรงนี้เราก็จะใส่เป็นแบบนี้ให้แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าลองดูเนี่ยเฮ้ยงานที่เราวิ่งแม่งไม่เยอะเว้ยงานที่เราวิ่งแม่งคงที่เว้ยตันกว่าๆสองตันหน่อยๆเอาเป็นล้อแม็กสี่ล้ออย่างเงี้ยพอทำให้ได้เปล่าได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องของตัวรถเนี่ยถ้าเกิดเราจะเน้นในส่วนของความสวยงามไปเลยหรือว่าแต่งซิ่งจ๋าไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจัดทรงให้นะฮะจะเอาโหลดหน้าสองหลังสามใส่กล่องโหลดอะไรแบบนี้ทำให้ได้หมดนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะฮะก็อย่างอันดับแรกนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจพวกรถแบบนี้เนี่ยเราเลือกตัวรถก่อนนะครับอย่างที่สองก็คือเช็คเครดิตก่อนนะฮะถ้าเกิดเครดิตดีรถรอผลแล้วรถอนุมัติแล้วที่เหลือตรงไหนอย่างที่บอกในช่วงเมื่อกี้นี้เราสามารถให้กับคุณลูกค้าได้ตรงนี้เราก็เต็มที่ให้เลยนะครับส่งตัวฝาท้ายนะฮะ ตัวโคมไฟท้ายเนี่ยนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะคุณลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้งานในส่วนตัว Revo หรือว่าไม่เคยสังเกตของตัว Revo นะครับตัวปี สองพันสิบห้า สิบหก นะฮะ สิบเจ็ด นี่อ่านว่าน่าจะไม่มีตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีตัวไฟตัดหมอกด้านหลังตรงนี้มาให้นะครับก็ถือว่าเป็นการ safety ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเฮ้ยทำไมไฟท้ายฝั่งนี้ถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้คือมันเป็นมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะตัวสภาพด้านหลังตู้นะครับก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนของตัวช่วงล่างตรงนี้ก็คือยังเป็นเดิมๆโรงงานอยู่ Revo จะมีแหนบเดิมๆ standard ของตัวรถนะครับห้าแผ่นนะฮะถ้าเกิดถามว่าเราสามารถเสริมแหนบให้คุณลูกค้าได้กี่แผ่นนะครับเต็มที่เลยนะครับสองแผ่นนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเอ้ยต้องการเป็นสามแผ่นหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ารายละเอียดหลายๆอย่างตอนนี้เนี่ยถือว่าตรงไหนที่เราสามารถมอบให้กับคุณลูกค้าได้เราจัดทำให้เราทำให้ครบนะฮะลองคิดดูคร่าวๆนะครับตู้ทึบ จดทะเบียนลงเล่มล้อแม็กกระทะผ่ายาง เอ็กซ์ ซี ดี ถ้าเกิดเราไปใส่เองซื้อรถเปล่าไปแล้วเอาไปใส่เองเราต้องเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับแล้วพวกนี้เนี่ยที่เราทำให้เนี่ยก็คือเบิกใหม่มือหนึ่งหมดเลยนะฮะไม่ใช่เอามือสองมาใส่กับตัวรถมือสองนะครับตรงนี้เราไม่ได้ทำแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะสิ่งใดก็ตามที่เราดูแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหประมาณนี้เนี่ยคุณลูกค้าถูกใจคุณลูกค้าชอบนะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดเรายินดีทำให้เต็มที่เลยเสร็จสับเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคอนเซปต์สำหรับพวกรถตัวนี้เนี่ยเรามีมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือครบจบภายในร้านเดียวนะครับตัว Revo เนี่ยตอนนี้เนี่ยจะราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคราวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกในช่วงเริ่มต้นคลิปยอดจัดของแต่ละสถาบันการเงินมีการอนุมัติเพิ่มเยอะขึ้นมีการอัพยอดเพิ่มเยอะขึ้นคุณลูกค้าเครดิตดีอาจจะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเครดิตคนซื้อแต่ละเคสไปอีกทีหนึ่งนะฮะบางคนอาจจะไม่มีเครดิตต้องทำไงเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอาชีพรายได้นะฮะแล้วก็ ตัวรายได้สุทธิอะไรต่างๆแบบนี้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาคุยกันอีกทีเพราะเดี๋ยวเราจะให้ เจ้าที่เซลล์เขาสอบถามแล้วก็ให้รายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะครับเขาได้เลือกไฟแนนซ์ให้กับเราได้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่มีเครดิตที่นี่เนี่ยคือเขาให้เยอะสุดเราจะได้ให้คุณลูกค้าไปกับสถาบันทางการเงินตรงนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเราค่อนข้างที่จะดูแลนะครับแล้วก็คอยให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านแบบเต็มเหนียวนะฮะยังไงเราก็ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับออกได้เราบอกออกได้ออกไม่ได้เราบอกออกไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าติดแบล็คลิสต์ล่ะควรทำยังไงนะฮะอันแนะนำเบื้องต้นตรงนี้เลยนะครับให้เปลี่ยนเป็นคนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมนะฮะหรือว่าเราหาคนซื้อแทนนะครับรถผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะฮะคนซื้อต้องรายได้เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน อัพขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมแต่ต้องเครดิตดีด้วยอ่านี่นะฮะรายละเอียดแบบคร่าวๆในส่วนตัว Revo คันนี้ประมาณนี้เลยนะครับเราค่อนข้างที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่างานลักษณะแบบไหนก็แล้วแต่ ทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเรานะครับสามารถจัดทำแล้วก็เสนอให้คุณลูกค้าตรงนั้นได้ครบถ้วนนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจติดต่อรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับตัวออปชั่นออปชั่นอะไรเงี้ยคือเราได้ดูกันบ่อยๆแล้วนะครับอันนี้ในส่วนของตัวภายในก็จะเป็นสีดำ Airbag สามใบ เอ บี เอส นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธเกียร์ธรรมดาห้า สปีดนะครับประมาณนี้เลยเรามาเน้นในส่วนของตัวด้านนอกกันดีกว่านะครับเพราะว่า Revo ตัวรุ่นนี้เนี่ยจะมีเข้ามาที่ร้านเราเยอะคุณลูกค้าท่านใดดูแล้วแล้วถูกใจดูแล้วแล้วสนใจดูแล้วแล้วอยากเป็นเจ้าของก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตั้งแต่ในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดขายที่ดีไม่เคยตกแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการของคุณลูกค้าหลายท่านอยู่นะครับในช่วงก่อนเดือนธันวาหรือว่าก่อนเดือนหน้านั้นนะฮะอาจจะมีในเรื่องของตัวเงินดาวที่ค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้มันมีการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วก็วันรับรถคุณลูกค้าได้เงินกลับบ้านไปด้วยอีก ห้าพัน บาทเราจะมอบเป็นเงินสดให้เลยนะฮะคันนี้ที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมีคละกันด้วยนะครับสิบห้าแล้วก็ปีสิบหกเลขไมล์ก็เฉลี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับตรงนี้สนใจไงติดต่อรายละเอียดหรือว่าโทรที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสนใจไงเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านฮะอยากให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รถสวยๆแบบคันนี้ไปใช้งานนะครับสำหรับวันนี้แต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแบบนี้เรื่อยๆนะครับใครที่สนใจอย่าลืมนะฮะติดต่อเข้ามานะครับตอนนี้ก็เป็นในช่วงของกลางเดือนแล้วนะฮะไม่อยากให้พลาดโอกาสในการออกรถและก็พร้อมกับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับถ้าเกิดใครพลาดช่วงนี้เนี่ยเสียดายเสียโอกาสเสียสิทธิ์แย่เลยนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ